สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะใจเบา พอดแคสต์ที่เป็นพื้นที่พักใจ ที่จะทำให้ธรรมะเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนครับ ตายแล้วไปไหน นี่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติใช่ไหมครับ เราทุกคนต่างก็เคยดูหนัง ฟังเรื่องเล่า ที่บอกว่าเมื่อคนเราตาย ดวงวิญญาณจะออกจากร่าง ล่องลอยไปรอการตัดสิน หรือกลับมาเยี่ยมเยียนคนที่รัก แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ในมุมมองของพระพุทธเจ้า ศาสดาผู้ที่รู้แจ้งเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอย่างลึกซึ้งที่สุด ท่านได้อธิบายปรากฏการณ์นี้ไว้อย่างไร ดวงวิญญาณที่เราเชื่อกันนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ วันนี้ในธรรมะใจเบา เราจะมาไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต เราจะมาสำรวจความเชื่อที่เราคุ้นเคย และเปิดใจรับฟังความจริงที่อาจจะสวนทางกับทุกสิ่งที่เราเคยได้ยินมา เพื่อปลดปล่อยเราจากความกลัว และเข้าใจความหมายของการเกิดดับได้อย่างแท้จริงครับ ก่อนที่เราจะไปสู่มุมมองทางธรรมะที่ลึกซึ้งนะครับ ผมว่าเราควรจะมาสำรวจภาพจำที่เราส่วนใหญ่มีต่อคำว่าวิญญาณหลังความตายกันก่อน เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพตรงกันว่าทุกวันนี้ ภาพยนตร์ที่เรากำลังรับชมและเชื่อกันอยู่นั้น มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินคำว่า คนตาย หรือวิญญาณ ภาพที่มักจะปรากฏขึ้นในหัวของเรา ซึ่งแน่นอนว่าได้รับอิทธิพลมาจากสื่อต่างๆ อย่างมหาศาล มันมักจะเป็นภาพของอะไรครับ มันมักจะเป็นภาพของตัวตนที่เป็นอมตะ เป็นดวงวิญญาณที่มีรูปร่างหน้าตา มีความทรงจำ และมีอุปนิสัย เหมือนกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ทุกประการ เราเชื่อว่าดวงวิญญาณนี้สามารถออกจากร่างได้ เหมือนคนถอดเสื้อผ้า แล้วก็ล่องลอยไปมา สามารถมองเห็นเราได้ สามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ด้วย บางความเชื่อก็บอกว่า วิญญาณจะวนเวียนอยู่ 7 วันบ้าง 49 วันบ้าง เพื่อรอการทำบุญอุทิศส่วนกุศล บางความเชื่อก็บอกว่าจะต้องเดินทางไปพบกับยมบาล เพื่อรอการตัดสินว่าจะได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก หรือในหนังบางเรื่อง วิญญาณก็อาจจะยังคงติดค้างอยู่บนโลก เพราะยังมีห่วง หรือยังทำภารกิจบางอย่างไม่สำเร็จ และอาจจะกลับมาเยี่ยมเยียน หรือเข้าฝันคนที่รักได้ด้วย ภาพจำเหล่านี้มันทรงพลังมากนะครับ มันทั้งน่ากลัว น่าเห็นใจ แล้วก็เต็มไปด้วยความลึกลับ คำถามก็คือ ทำไมเราถึงเชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างสนิทใจ ถ้าเราลองมองในเชิงจิตวิทยา เราจะพบว่าความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณที่คงที่และอมตะนั้น มันทำหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งให้กับจิตใจของเราครับ นั่นคือมันช่วยปลอบประโลมความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ซึ่งก็คือความกลัวตาย
การคิดว่า เมื่อเราตายไปแล้ว ตัวเราจะต้องสูญสลายหายไปอย่างสมบูรณ์ ไม่เหลืออะไรเลย เป็นความคิดที่น่ากลัวมากนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อว่า โอเค ร่างกายอาจจะเน่าเปื่อยไป แต่ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือดวงวิญญาณ มันจะยังคงอยู่ตลอดไป ความคิดนี้มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นมาทันที มันทำให้ความตายดูน่ากลัวน้อยลง นอกจากนี้ ความเชื่อเรื่องวิญญาณยังช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับบุคคลอันเป็นที่รักที่จากไปได้ การที่เราเชื่อว่าท่านยังคงมองดูเราอยู่จากที่ไหนสักแห่ง มันช่วยบรรเทาความเจ็บปวดจากการสูญเสีย และทำให้เรารู้สึกว่าท่านไม่ได้จากเราไปไหนอย่างแท้จริง ความเชื่อเหล่านี้จึงเป็นเหมือนยาแก้ปวดทางใจ ที่มนุษยชาติสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับความจริงอันน่าหวาดหวั่นของความตาย แล้วความเชื่อเหล่านี้มันมาจากไหน ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราจะพบว่า ความเชื่อเรื่องอาตมัน หรือตัวตนอมตะ หรือโซล ที่เวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นแก่นคำสอนที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเป็นศาสนาที่อยู่คู่กับดินแดนแถบนี้มาอย่างยาวนาน ซึ่งต่อมาก็ได้ผสมผสานเข้ากับความเชื่อเรื่องผีดั้งเดิมของคนไทย และท้ายที่สุดก็ได้ถูกนำมาปะปนกับหลักคำสอนบางส่วนในพระพุทธศาสนา จนกลายเป็นความเชื่อในรูปแบบเฉพาะตัว ที่บางครั้งเราก็แยกได้ยากว่า อะไรคือพุทธแท้ และอะไรคือความเชื่อที่เราคุ้นเคยกันมา คุณผู้ฟังครับ ความเชื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมเรามานานแล้ว แล้วมันก็ทำหน้าที่ปลอบประโลมจิตใจของเราได้ในระดับหนึ่ง แต่วันนี้ผมอยากจะขอชวนคุณผู้ฟังมาลองวางความเชื่อที่เราคุ้นเคยลงชั่วคราว แล้วลองเปิดใจรับฟังความจริงที่พระพุทธเจ้า องค์ศาสดาผู้รู้แจ้งโลกอย่างลึกซึ้งที่สุด ได้ทรงค้นพบ ซึ่งเป็นความจริงที่อาจจะสวนทางกับทุกสิ่งที่เราเคยได้ยินมา ท่านไม่ได้สอนเรื่องดวงวิญญาณที่เป็นก้อน ที่คงที่ ที่เป็นอมตะ แต่ท่านสอนเรื่องกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างต่อเนื่อง น่าอัศจรรย์ หลักธรรมที่ลึกซึ้งและเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานี้มีชื่อว่า ปฏิจจสมุปบาท วันนี้เราจะมาไขปริศนาการเกิดดับของชีวิต ที่อาจจะทำให้เราเข้าใจคำว่า ตายแล้วไปไหน ในมุมมองใหม่ ที่ลึกซึ้ง และอาจจะปลดปล่อยเราจากความกลัวตายได้อย่างแท้จริงครับ แล้วปฏิจจสมุปบาทคืออะไร มันอธิบายกระบวนการตายและเกิดใหม่อย่างไร และเมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีมองโลกและการใช้ชีวิตของเราไปได้อย่างไร ในตอนต่อไป เราจะมาลงลึกในรายละเอียดของกฎแห่งธรรมชาติข้อนี้ร่วมกันครับ เพื่อที่เราจะได้ค้นพบคำตอบที่แท้จริง และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างคุ้มค่าและมีความสุขที่สุดครับ
ในตอนที่แล้ว เราได้ร่วมกันสำรวจเข้าไปในห้องฉายหนังแห่งความเชื่อ เราได้เห็นภาพของดวงวิญญาณที่ล่องลอย ที่ยังคงวนเวียน ภาพจำที่เราคุ้นเคยกันมาทั้งชีวิต และเราก็ได้เข้าใจว่า ความเชื่อเหล่านี้มีรากฐานมาจากความกลัวตาย และทำหน้าที่ปลอบประโลมจิตใจของเรา การเดินทางในตอนที่แล้ว ได้ทิ้งเราไว้กับปริศนาที่ยิ่งใหญ่ครับว่า ถ้าดวงวิญญาณที่เป็นอมตะอาจไม่ใช่คำตอบในทางพุทธศาสนา แล้วความจริงที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาปิดหนังเรื่องเก่าที่เราคุ้นเคยกัน แล้วลองเปิดใจรับชมภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นภาพยนตร์ที่อาจจะดูซับซ้อนกว่า แต่ก็สมจริงและให้อิสระกับเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ เราจะมาทำความรู้จักกับกฎที่ควบคุมการเกิดขึ้นและดับไปของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล หลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่มีชื่อว่าปฏิจจสมุปบาท เพื่อที่เราจะได้เข้าใจคำว่า ตายแล้วไปไหน ในมุมมองใหม่ที่จะปลดปล่อยเราจากความกลัวได้อย่างแท้จริงครับ เอาล่ะครับ เมื่อเราได้ยินชื่อปฏิจจสมุปบาท หลายคนอาจจะรู้สึกว่านี่คือหลักธรรมชั้นสูงที่ซับซ้อนและเข้าใจยากที่สุด ซึ่งก็เป็นความจริงในระดับหนึ่งครับ เพราะมันคือกฎที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ในคืนวันเพ็ญวิสาขบูชา แต่ในวันนี้ผมจะพยายามย่อยกฎที่ดูเหมือนจะซับซ้อนนี้ ให้กลายเป็นเรื่องที่เราสามารถเข้าใจและเห็นภาพได้ง่ายที่สุด ถ้าจะให้ผมสรุปแก่นแท้ของปฏิจจสมุปบาทให้เหลือเพียงประโยคเดียว มันก็คือประโยคทองที่ว่า เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ประโยคสั้นๆ นี้คือกฎเหล็กของธรรมชาติครับ มันกำลังบอกเราว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สามารถเกิดขึ้นมาเองลอยๆ โดยปราศจากเหตุปัจจัย ทุกๆ ผลหรือเอฟเฟกต์ที่เราเห็นล้วนมีเหตุมาจากสิ่งอื่นเสมอ และมันจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเหตุปัจจัยที่ค้ำจุนมันยังคงอยู่ และเมื่อใดก็ตามที่เหตุปัจจัยเหล่านั้นหมดไป ผลนั้นก็จะดับสลายไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่เป็นอมตะ ไม่มีอะไรที่คงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เราลองมาดูตัวอย่างทางโลกที่เราคุ้นเคยกันดีก่อนครับ ลองนึกถึงต้นไม้ใหญ่สักต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้เกิดขึ้นมาเองลอยๆ ได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ การที่จะมีต้นไม้ต้นนี้เกิดขึ้นมาได้ มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยมากมายมาประชุมพร้อมกัน ต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ ต้องมีดินที่มีแร่ธาตุ ต้องมีน้ำมาให้ความชุ่มชื่น และต้องมีแสงแดดมาช่วยในการสังเคราะห์แสง ถ้าขาดเหตุปัจจัยข้อใดข้อหนึ่งไป เช่นไม่มีน้ำ หรือไม่มีแสงแดด ต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่สามารถเจริญงอกงามขึ้นมาได้ และในขณะเดียวกัน เมื่อถึงเวลาเหตุปัจจัยที่ค้ำจุนต้นไม้นี้อยู่ มันก็จะค่อยๆ เสื่อมสลายไป ดินอาจจะหมดแร่ธาตุ หรืออาจจะเกิดภัยแล้ง สุดท้ายต้นไม้ต้นนี้ก็จะตาย หรือว่าดับไป ไม่ได้มีวิญญาณต้นไม้ที่ไหนลอยออกจากต้นนะครับ มันเป็นเพียงการสลายตัวขององค์ประกอบ กลับคืนสู่ธรรมชาติตามเดิม นี่คือตัวอย่างของกฎ เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดครับ
เมื่อเราเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานแล้วนะครับ ทีนี้เราลองนำกฎข้อนี้มาส่องดูสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุด นั่นก็คือชีวิตหรือตัวเรานี่แหละครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ชีวิตหรือตัวเราที่เรายึดมั่นถือมั่นกันอยู่นี้ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆ เช่นเดียวกันครับ แต่มันเกิดจากการประชุมพร้อมกันชั่วคราวของส่วนประกอบ 5 อย่าง ที่ท่านเรียกว่า ขันธ์ห้า ขันธ์แปลว่ากองหรือกลุ่มก้อน ดังนั้น ขันธ์ห้าก็คือกลุ่มก้อนแห่งชีวิต 5 กองนั่นเองครับ ประกอบไปด้วย 1. รูป คือส่วนที่เป็นวัตถุ ร่างกายของเรานี่แหละครับ ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า 2. เวทนา คือส่วนที่เป็นความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ 3. สัญญา คือส่วนที่เป็นความจำ การจำได้หมายรู้ จำชื่อ จำหน้า 4. สังขาร คือส่วนที่เป็นความคิดปรุงแต่ง ทั้งความคิดดีและไม่ดี และ 5. วิญญาณ คือส่วนที่เป็นความรับรู้ ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ตัวเราที่กำลังนั่งฟังพอดแคสต์อยู่นี้ ก็คือผลรวมของการทำงานประสานกันของขันธ์ห้านี่แหละครับ วิญญาณ consciousness ไม่ใช่ดวงวิญญาณ soul มาถึงประเด็นที่สำคัญที่สุดของวันนี้แล้วครับ ซึ่งก็คือขันธ์ข้อที่ 5 วิญญาณ นี่คือจุดที่ทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิดมากที่สุด เพราะคำว่าวิญญาณในภาษาไทยนั้น มันถูกใช้ในความหมายที่ปะปนไปกับคำว่า ดวงวิญญาณหรือ soul ในความเชื่อแบบตะวันตกหรือศาสนาพราหมณ์ ซึ่งหมายถึงตัวตนอมตะที่สิงอยู่ในร่างกาย แต่ในทางพุทธศาสนาคำว่าวิญญาณในขันธ์ห้านั้น ไม่ได้มีความหมายเช่นนั้นเลยครับ วิญญาณในทางพุทธมีความหมายที่ตรงกับคำว่า consciousness ในภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลว่า ความรับรู้ หรือสภาวะรู้ มันไม่ใช่ก้อนของตัวตน แต่มันเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว อยู่ตลอดเวลาตามหลักปฏิจจสมุปบาท เมื่อตาของเรา อายตนะเอก อายตนะภายใน ไปกระทบกับรูป อายตนะภายนอก ก็จะเกิดจักขุวิญญาณ หรือการเห็น ขึ้นมาชั่วขณะ แล้วก็ดับไป เมื่อหูของเราไปกระทบกับเสียง ก็จะเกิดโสตวิญญาณ หรือการได้ยินขึ้นมาชั่วขณะ แล้วก็ดับไป และเมื่อใจของเราไปกระทบกับความคิด ก็จะเกิดมโนวิญญาณ หรือการคิดนึกขึ้นมาชั่วขณะ แล้วก็ดับไป
วิญญาณจึงไม่ใช่ดวงวิญญาณที่เป็นตัวเป็นตน ที่สิงอยู่ในหัวของเรา แต่เป็นเพียงกระแสของความรับรู้ที่เกิดขึ้นและดับไปนับครั้งไม่ถ้วนในแต่ละวินาที มันไม่มีแก่นสารหรือตัวตนที่คงที่ถาวรเลย
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า วิญญาณไม่ใช่ดวงวิญญาณ ทีนี้เราก็จะสามารถเข้าใจคำอธิบายของพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับความตายได้อย่างชัดเจนขึ้นครับ ความตายในทางพุทธศาสนา ก็คือสภาวะที่ขันธ์ห้าแตกสลาย คือวันที่รูปหรือร่างกายของเรา ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยนต์ มันหมดอายุการใช้งาน มันพังลง คำถามก็คือ แล้วกระแสของจิตใจ คือเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ มันหายไปไหน คำตอบตามหลักปฏิจจสมุปบาทก็คือ มันไม่ได้หายไปไหนครับ กระแสจิตสุดท้ายของเรา ในวินาทีที่เรากำลังจะสิ้นลมหายใจ ที่เรียกว่ามรณาสันนวิถี ซึ่งเป็นกระแสจิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานของกรรมทั้งหมด ที่เราได้ทำมาตลอดทั้งชีวิต กระแสจิตสุดท้ายที่ดับลงในภพนี้ จะทำหน้าที่เป็นเหตุปัจจัย ที่ส่งพลังงานต่อไป เพื่อให้เกิดการก่อตัวขึ้นของขันธ์ห้าชุดใหม่ ในภพภูมิต่อไป ในทันที โดยไม่มีช่องว่างระหว่างกลาง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ท่านได้ให้ตัวอย่างเปรียบเทียบไว้ครับ มันเหมือนกับการจุดเทียนต่อกัน ลองนึกภาพเทียนสองเล่มนะครับ เล่มแรกคือชาติที่แล้ว เล่มที่สองคือชาติใหม่ เมื่อเรานำเทียนเล่มใหม่ไปต่อไฟจากเทียนเล่มเก่าที่กำลังจะมอดดับ เปลวไฟจากเทียนเล่มเก่า มันได้กระโดดหรือลอยไปหาเทียนเล่มใหม่ไหมครับ ไม่เลยใช่ไหมครับ เปลวไฟเก่าก็ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ความร้อนซึ่งเปรียบได้กับพลังงานของกรรม จากเปลวไฟเก่าเนี่ย ได้ทำหน้าที่เป็นเหตุปัจจัย ที่ทำให้ไส้เทียนของเทียนเล่มใหม่ สามารถติดไฟขึ้นมาได้ เปลวไฟใหม่จึงเป็นผลของเปลวไฟเก่า แต่มันไม่ใช่เปลวไฟดวงเดียวกัน ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับ ชีวิตใหม่เป็นผลของชีวิตเก่า
แต่มันไม่ใช่คนคนเดียวกัน ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า ตายแล้วไปไหน ในทางพุทธศาสนา จึงไม่ใช่สถานที่ แต่คือกระบวนการ ชีวิตไม่ได้เดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่เป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่เชื้อคือกิเลสและกรรมยังไม่หมด ไฟแห่งชีวิตก็จะยังคงถูกจุดต่อไปเรื่อยๆ ในภพภูมิต่างๆ ที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร
คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เดินทางเข้ามาสู่หัวใจที่ลึกซึ้งที่สุดของพระพุทธศาสนา เราได้เรียนรู้แล้วว่า ดวงวิญญาณที่เป็นอมตะนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่ชีวิตคือกระแสของเหตุปัจจัยที่ต่อเนื่องกันไป การรู้และเข้าใจในหลักการที่น่าทึ่งนี้ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการปลดปล่อยเราออกจากความกลัวตาย แต่ในชีวิตจริง เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีการมองโลกและการใช้ชีวิตของเราไปได้อย่างไร เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียของคนที่เรารัก ความเข้าใจนี้จะมาช่วยเยียวยาหัวใจของเราได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุด เมื่อเรารู้ว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงให้ต้องยึดมั่น แล้วอะไรคือเป้าหมายของการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ ในพอดแคสต์ธรรมใจเบาตอนต่อไป เราจะมาพูดถึงวิธีการนำหลักปฏิจจสมุปบาทนี้ มาปรับใช้เพื่อสร้างประโยชน์สุขสูงสุด ให้กับชีวิตของเราในปัจจุบันขณะครับ การเดินทางของเรามาถึงบทสรุปแล้วนะครับ ในตอนแรกเราได้ร่วมกันสำรวจความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณที่ล่องลอย จากนั้นในตอนที่สอง เราก็ได้เปิดแฟ้มคดีของปฏิจจสมุปบาท เราได้รับแผนที่ที่ลึกซึ้งจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งชี้ให้เราเห็นว่าชีวิตไม่ใช่ก้อนของตัวตนที่เป็นอมตะ แต่เป็นกระแสของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างต่อเนื่อง เหมือนเปลวเทียนที่ถูกจุดต่อกันไปเรื่อยๆ มาถึงวันนี้เรามีแผนที่ที่ถูกต้องอยู่ในมือแล้วครับ แต่ทฤษฎีที่ดีที่สุดในโลกก็จะยังคงไร้ความหมาย หากเราไม่สามารถนำความเข้าใจนั้นมาเปลี่ยนแปลงวิธีการมองโลก และการใช้ชีวิตของเราได้จริงๆ คำถามสำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าไม่มีตัวตนที่เป็นอมตะ แล้วความเข้าใจนี้จะมาช่วยปลดปล่อยเราจากความกลัวตาย และนำทางเราไปสู่การใช้ชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแผนที่ให้เป็นเข็มทิศครับ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่จับต้องได้ ที่จะช่วยคุณผู้ฟังทุกคน สามารถนำหลักปฏิจจสมุปบาทนี้ มาใช้สร้างความสงบและความหมายให้กับชีวิตในปัจจุบันขณะได้ทันทีหลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้จบครับ
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสถานการณ์ตัวอย่าง ผมอยากจะขอสรุปหัวใจของการปฏิบัติทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มา ให้กลายเป็นเทคนิคที่จำง่าย และนำไปใช้ได้ทันทีในทุกๆวัน เพื่อฝึกใจของเราให้คุ้นเคยกับความจริงเรื่องการเกิดดับ ผมขอเรียกมันว่าเทคนิคการดูหนังเรื่องปัจจุบันขณะครับ หลักการของมันเรียบง่ายมากครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าวิญญาณในทางพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่ดวงวิญญาณ แต่คือความรับรู้ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปอยู่ตลอดเวลา การเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การได้ยินเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เทคนิคดูหนังเรื่องปัจจุบันขณะ ก็คือการที่เราฝึกสังเกตปรากฏการณ์เกิดดับที่แสนจะธรรมดานี้แหละครับ ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ต้องไปคิดเรื่องอดีตชาติ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องชาติหน้า แค่ลองฝึกเห็นการเกิดดับของความรับรู้ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในวินาทีนี้ วิธีการปฏิบัติ ในระหว่างวัน ลองหาจังหวะเงียบๆสักครู่ แล้วลองสังเกตดูครับ อ้อ เมื่อกี้เราเห็นรถยนต์คันสีแดงขับผ่านไป การเห็นนั้นเกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันก็ดับไปแล้ว กลายเป็นการเห็นสิ่งอื่นแทน อ้อ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงนกร้อง การได้ยินนั้นเกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันก็ดับไปแล้ว กลายเป็นความเงียบ อ้อ เมื่อกี้เราคิดถึงเรื่องงาน การคิดเรื่องนั้นเกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันก็ดับไปแล้ว กลายเป็นความคิดเรื่องอื่น การที่เราฝึกสังเกตการเกิดขึ้นแล้วดับไปของสภาวะเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้บ่อยๆ นะครับ มันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะมันคือการฝึกซ้อม คือการทำให้ใจของเรานั้นค่อยๆ คุ้นเคย และยอมรับในกฎของธรรมชาติที่ว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น แล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา เมื่อใจของเราคุ้นเคยกับการดับเล็กๆ นับครั้งไม่ถ้วนในแต่ละวัน เมื่อนั้นแหละครับ ความกลัวต่อการดับครั้งสุดท้าย หรือความตายก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปโดยอัตโนมัติ เพราะเราได้เห็นด้วยปัญญาของเราเองแล้วว่า ความตายก็เป็นเพียงแค่การดับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระแสธรรมดาธรรมดาของธรรมชาตินี่เอง เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสถานการณ์ตัวอย่าง ผมอยากจะขอสรุปหัวใจของการปฏิบัติทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มา ให้กลายเป็นเทคนิคที่จำง่าย และนำไปใช้ได้ทันทีในทุกๆวัน เพื่อฝึกใจของเราให้คุ้นเคยกับความจริงเรื่องการเกิดดับ ผมขอเรียกมันว่าเทคนิคการดูหนังเรื่องปัจจุบันขณะครับ หลักการของมันเรียบง่ายมากครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าวิญญาณในทางพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่ดวงวิญญาณ แต่คือความรับรู้ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปอยู่ตลอดเวลา การเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การได้ยินเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เทคนิคดูหนังเรื่องปัจจุบันขณะ ก็คือการที่เราฝึกสังเกตปรากฏการณ์เกิดดับที่แสนจะธรรมดานี้ล่ะครับ ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ต้องไปคิดเรื่องอดีตชาติ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องชาติหน้า แค่ลองฝึกเห็นการเกิดดับของความรับรู้ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในวินาทีนี้ วิธีการปฏิบัติ ในระหว่างวัน ลองหาจังหวะเงียบๆสักครู่ แล้วลองสังเกตดูครับ อ้อ เมื่อกี้เราเห็นรถยนต์คันสีแดงขับผ่านไป การเห็นนั้นเกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันก็ดับไปแล้ว กลายเป็นการเห็นสิ่งอื่นแทน อ้อ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงนกร้อง การได้ยินนั้นเกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันก็ดับไปแล้ว กลายเป็นความเงียบ อ้อ เมื่อกี้เราคิดถึงเรื่องงาน การคิดเรื่องนั้นเกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันก็ดับไปแล้ว กลายเป็นความคิดเรื่องอื่น การที่เราฝึกสังเกตการเกิดขึ้นแล้วดับไปของสภาวะเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้บ่อยๆ นะครับ มันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะมันคือการฝึกซ้อม คือการทำให้ใจของเรานั้นค่อยๆ คุ้นเคย และยอมรับในกฎของธรรมชาติที่ว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น แล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา เมื่อใจของเราคุ้นเคยกับการดับเล็กๆ นับครั้งไม่ถ้วนในแต่ละวัน เมื่อนั้นแหละครับ ความกลัวต่อการดับครั้งสุดท้าย หรือความตายก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปโดยอัตโนมัติ เพราะเราได้เห็นด้วยปัญญาของเราเองแล้วว่า ความตายก็เป็นเพียงแค่การดับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระแสธรรมดาธรรมดาของธรรมชาตินี่เอง